ลูกเอเนี่ยเหมือนเป็นคนมีบุญแต่โดนสาปเหมือนกันเนาะ
ใช่โดนสาป
ปรากฏการณ์การยืดขายาวพี่เอเนี่ยทำให้วงกา
นางแบบต้องยุบสลาย
รนางแบบมันวุ่นวายไปหมดเลย
Pretty girls walk like this, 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 this.
เขาเรียกว่าเปรตวัดสุทัศน์เปรตวัดสุทัศน์ค่ะแม่ค่ะ คือเคยแบบ แล้วสลบเหมือนไปเลยอ่ะแม่ตื่นมาตบลูกอ่ะลูกก็งงไปหมดรถหวอมากันทั้งเกาหลีเลย
ขอโพสท่า signature ของคุณเอศุภชัย
โอ้เนี่ยตาหนูว่ามันเล็กไปสูงเลยเนี่ย
ค่ะ ตาเป็นอย่างนี้ค่ะลูกเอ
ตาโบค่ะแม่ตาโบค่ะแม่ตาโบค่ะแม่
สนับสนุนโดย A Secret ความลับผิวสว่างของพี่เอศุภชัย ชาวเน็ตเขารู้กันเขย่าวงการสุดๆจับงานตัวเองดัน T-pop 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 ไม่ใช่
ไม่ใช่คีป๊อปแม่ไอ้นั้นน่ะเคป๊อป
T-pop คืออะไรฉันงงมากเลยอ่ะ
คือแบบนี้แม่ตือขาลูกรู้สึกว่าดาราอย่างเดียวอ่ะมันได้แค่ acting ใช่ป่ะตอนนี้มันต้องร้องเพลงได้มันต้องมี
ค่ะ ค่ะ
fan meeting ได้มันต้องมีแฟนคลับในหนึ่งคนอ่ะมันต้องทำได้ล้านอย่าง
Speed of love คือทางของหัวใจ
ลูกเอเนี่ยเหมือนเป็นคนมีบุญแต่โดนสาปเหมือนกันเนาะ
ใช่โดนสาป
มีเงินแต่ต้องเปย์ให้ทุกอย่างกับคนทุกคนช่วยเหลือทุกคน
ใช่ คือเหมือนรู้สึกกับเพลงที่แต่งอ่ะว่ารอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉัน
ก็รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันและอยากจะทำให้เธอได้ยิ้มทุกๆวัน
มา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวโทษนะลูกเอ
จ๋าลูกตือน้องลูกตือน้องลูกเอ๊
ว้า
โดนมาร้อนท้องลูกให้ฟังหน่อย
เอ เอ
เอ๊ะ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 ใช่ค่ะเอ๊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 ะเนี่ยค่ะเนี่ยเอ๊ะ
คนนี้คือคนที่จะต้องมาแย่งออกคอนเสิร์ตแน่
แต่หนูต้องไปร้องเพลงให้ถูกคีย์ก่อนไปร้องเพลงให้ถูกคีย์ก่อนนะแม่หนูร้องผิดคีย์หมดเลย
เป็นมนุษย์ที่เกิดมาเพื่อทำทุกอย่างจริงๆเห็นตั้งแต่ลูกพาป๋อไปแบบ
ใช่
casting กับแม่ที่บริษัทลีโอเบเนตคือตอนนั้นลูกเอยังจูงกันไปแบบว่า
ใช่ casting กับแม่ที่บริ ใช่แล้วเป็นแมนแอปแมนเพราะว่าตัวเองมีหวังว่าเขาจะเลือกเราเป็นพระเอกด้วยแต่รู้สึกว่าเจอทางตันแล้วเราก็เปลี่ยนทางไปเลยอย่างเนี้ยค่ะ
เราต้องพูดอย่างนี้เราสวยเท่าอ้ำพัชราภา
สวยกว่าที่แม่น้องอ้ำยังบอกว่าเดี๋ยวนี้มึงสวยกว่า
เครื่องประดับที่อยู่บนหัวอันนี้คืออันที่ขโมยดารามา
ค่ะ ตอนนี้ผู้จัดการดุมากคืออ้ำพัชราภาเธอเอาของของฉันไปนะแต่ต้องซื้อนะไม่ใช่เอาฟรีนะแม่นะ
คือ อ้ำซื้อมาราคา400 บาทแต่มาขายหนูเท่าไหร่
40,000 40,000เนี่ยละไม่จริงอะพูดเล่นแม่น้องอ้ำก็ซื้อมาแพงอยู่เพราะลูกไม่เคยได้อะไรจากอ้ำจากแบบนี้เลยลูกเลยดีใจลูกก็เลยใส่ไปตลอดเลยปกติเวลาน้องอ้ำอ่ะเขาใส่เสื้อผ้าตัวไหนแล้วเราใส่ได้อ่ะเขาจะบอกพี่เอช่วยซื้อต่อหน่อยสิซื้อต่อหน่อยสิไอเนี้ยเสื้อที่ลูกหายไปเล่าเรื่องเสื้อหายล่าสุดก็คือเสื้อที่ลูกซื้อจากน้องอ้ำนี่แหละหายเราก็รู้สึกว่าเราต้องใส่เสื้อตัวนี้ออกงานอ่ะเพื่อจะให้น้องอ้ำเห็นว่าเราใส่เสื้อที่เราซื้อของเขาแล้วก็ปรากฏว่าหาไม่เจอ
โอ้ ย อ๋อความแตกก็เพราะว่าเสื้ออ้ำ
เสื้อ ตัวนี้แหละที่ลูกอยากใส่
เลยรู้เลยว่าของหายไอันนี้ชาวเน็ตพูดนะแม่ไม่ได้พูดนะสร้างกระแสหรือเปล่า
ของหาย ค่ะชาวเน็ตได้ โอ้ ชีวิตลูกอ่ะลูกอยากมีความสุขอย่างเดียวอยากเดินสวยยืดขาแล้วให้คนชมลูกว่าสวยแล้วลูกแจกตังค์อย่างเนี้ย
ปรากฏการณ์การยืดขายาวของหนูเนี่ยชาวเน็ตเขาพูดเลยพี่เอเนี่ยทำให้วงกา
ค่ะ นางแบบต้องยุบสลาย
รนางแบบมันวุ่นวายไปหมดเลย
Pretty girls walk like this, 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 this.
แล้วหัวพี่เอเนี่ยไปชนเส้นขอบแบบว่าละติจูดโลกไปเลยอะ
ขอบ เขาเรียกว่าเปรตวัดสุทัศน์เปรตวัดสุทัศน์ค่ะแม่ค่ะ คือแบบเหมือนกับลูกยืด3แม็กเลยอ่ะ
No more time, no more kill my vibe.
อ้ำพัชราภานี่ก็คืออยากจะยืดขาเหมือนเรา
อย่าเข้าใจผิดนะพี่เอเปเยอะมากจะหลอกล่อน้องอ้ำยืดขาน้องอ้ำคะพี่เอมีตังค์อยู่ในกระเป๋าเยอะมากเลยวันนี้ไปปล้นเลยอย่างเนี้ยแล้วเวลาเดิน
ปล้นไปเท่าไหร่เอาบอกซิตัวเลข
ก็ 30,000 50,000อย่างเนี้ยที่อยู่ในกระเป๋าอะค่ะ
อยากพูดอะไรกับอ้ำพัชราภาในกล้อง
คนที่น้องอ้ำไม่รู้จักมาขอถ่ายรูปน้องอ้ำมาน้องอ้ำให้ถ่ายหมดเลยอะแต่เวลาพี่เอจะถ่ายอะต้องจ่ายตังค์ตลอด
ชาวเน็ตบอกว่าต้องดราม่ากว่านี้อีกให้
แล้ว ร้องไห้เวลาของอะไรที่ไม่ใช้แล้วอะ
สะอื้นสะอื้น
ให้เขาบ้างก็ได้นะไม่ต้องขายเขาทุกชิ้นไม่ต้องขายเขาทุกชิ้น
คือชาวเน็ตถามมาอีกนะชาวเน็ต
ค่ะชาวเน็ตนี่ถามเยอะจังเลยแม่ถามหรือชาวเน็ตถามเนี่ย
ละครเวทีฟ้าจรดทรายเนี่ยพี่เอเป็นคนดันณเดชน์จริงหรือเปล่า
ค่ะ อันนี้ไม่จริงเลยแม่ขาชอบอยากดูณเดชน์เล่นละครเวทีมากมันเป็นสิ่งที่ดีนะที่จะให้น้องได้ทำงานแบบนี้บ้าง
เด็กของเอศุภชัยเนี่ยปังทุกคนเลยพาไปทำไสยะที่ไหนคะ
ไสยศาสตร์หรือไสยกรรมคะพูดได้ชัดค่ะแม่ขา
ไสยะ
แม่รู้ใช่ไหมบางคนไม่ได้หล่อไม่ได้สวยเลยแต่ลูกชอบอ่ะเจอน้องลูกตือแบบนี้นั่งไหว้พระอยู่วัดอยุธยาตอนนั้นที่เราเจอกันจำได้บอกพี่เอก็จะเดินเข้าไปน้องลูกตือจ๋าเดี๋ยวพี่เอมีโปรเจกต์ให้หนูนะแต่หนูว่าอาจจะต้องเพิ่มตาอีกนิดนึงเพราะตาหนูว่ามันเล็กไปสูงเลยเนี่ย
ค่ะ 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 ตาเป็นอย่างนี้ค่ะลูกเอค่ะ
ตาโบครับแม่ตาโบครับแม่ตาโบครับแม่ เคยแบบ แล้วสลบเหมือนไปเลยอ่ะอ้วนๆแล้วเราก็มีเหนียงเราก็อยากดูดไขมันตรงเหนียงอ่ะหมอก็วาง แล้วก็หลับไม่ตื่นแม่ตื่นมาทั้งประมาณ7คนอะรุมตบลูกอะลูกก็งงไปหมดทดหวอมากันทั้งเกาหลีเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกไม่ฟื้นปรากฏว่ามาจากลูกอดอาหารถึงเวลาหมอไม่ว่างเราก็เลยอดไปประมาณ40กว่าชั่วโมง ก็
คำถามสุดท้ายจากชาวเน็ตเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าพี่เอจิ้มใครแล้วเซนส์ในการปั้นเด็กของพี่เอเนี่ยจะดีมากไม่ปังไม่มีค่ะ
ค่ะ ไม่ดังมันก็มีนะแม่นะแต่ไม่ได้ดังในวงการบันเทิงก็พี่เอก็เปลี่ยนบริบทให้ไปดังในวงการอื่นที่มีเงินมหาศาลมากกว่าเป็นดารา
ค่ะค่ะ ให้ อันนี้ชาวเน็ตพูดมาอีกอะ
โอ้ชาวเน็ตพูดเยอะจังเลยเอาพูดมาเลยพูด
ตั้งแต่พี่เอเป็นนักปั้นดารามานี่นะพี่เอเนี่ยภูมิใจกับใครมากที่สุด
ค่ะแม่ จริงๆภูมิใจกับทุกคนเลยแม่
ไม่ได้
ลูกก็รักทุกคนนะแม่ลูกพูดไม่ได้เลยว่าลูกรักใครเพราะว่าลูกอยากเห็นวันที่เขาแต่งงานลูกอยากเห็นวันที่เขามีลูก
ใครที่ทำให้หนูร้องไห้
ทุกคนเลยแม้กระทั่งน้องเนยโชติกาที่เป็นนางร้ายอ่ะลูกยังร้องไห้ยังอินเลยอ่ะน้องฝ้ายนิชานันที่ใครไม่ได้รู้จักเยอะลูกก็ยังรักเขาเวียศุกลวัฒน์วันหนึ่งที่เราได้ไปงานแต่งเขาวันหนึ่งที่เราไปตามเขามาจากขอนแก่นมขณเดชน์คุกิมิยะลูกภูมิใจในความสำเร็จของเขาบางอันมันเหมือนพลุอ่ะแม่จุดขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันตกลงเลยแต่เรารู้สึกเราเป็นจรวดอ่ะมีนำวิถีให้ไปถึงอวกาศได้แล้วมันก็ลอยอ่ะลูกรู้สึกว่าลูกจะภูมิใจกับกับสิ่งที่ลูกทำแบบนั้น
ค่ะ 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 ว้ วการผอมของพี่เอเนี่ยเพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ลูกแบบไปที่นครนายกลูกไปถ่ายละครแล้วลูกก็ชอบแบบเซลฟี่ตามภูเขาแม่น้ำแม่ปรากฏว่ามันลื่นไปขาหักดังแปะเลยอ่ะมันตกไม่ได้สูงแต่ทำไมกระดูกหัก
ขาไข้หัก
แล้วพี่เอก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวเกิดจากน้ำหนักเพราะฉะนั้นเราก็หันมาดูแลตัวเองหนูก็ใช้ตัวช่วยด้วยแหละเพอร์พีทอ่ะ
ตัวนั้นนี่คือแบบว่าของพี่หน่อยหนูเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหม
ของพี่หน่อย ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
คู่กับพี่อ้ำ
คู่กับน้องอ้ำเนี่ย
ตั้งแต่งานนั้นปั๊บทำให้เรารู้เลยว่าเราเป็นคนสวยถูกปะ
กลับถึงบ้านฝรั่งต่างชาติ direct มาเต็มเลยค่ะแม่ขายเรียกอ่ะ
หยุด เธอฉันจะเสกความลับของเขาเธอ1 2 3เฮ้ย นี่คือความลับของคุณเอนะคะคือจริงๆจะบอกว่า
ใช่ค่ะ
A Secret นี้ไม่ใช่ว่ามาทำแล้วบอกว่าผอม
ลูกเอผอมอยู่แล้วตีแบดทุกวันแล้วถ้าเราอายุเยอะขึ้นแล้วอะไขข้อมันก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอในเอซิเกตตัวนี้ค่ะมันมีตัวที่ช่วยทำให้ไขข้อเราอะแข็งแรงกระดูกกระเดี่ยวอะ
อือฮึ อันนี้เราไม่ได้มาขายของนะเธอ
ใช่ไม่ได้มาขายของนี่เล่าให้ฟัง
อย่านะ
เอซิเกตตัวนี้หนูก็ใส่เปลือกสนจากนิวซีแลนด์เพื่อที่จะทำให้เทโลเมียร์ยืดยาวเหมือนเดิม
อันนี้ทำมาเพื่อตัวเองใช่ไหมจริงๆแล้ว
ทำมาเพื่อตัวเองเห็นเลยอะ
กินไปปั๊บหน้าอมชมพูทันทีเลย
แล้วหวานนี่ ไม่ได้หวานมาจากน้ำตาลนะเป็นสารหวานทดแทนเพราะฉะนั้นแม่กินไปเลยไม่ต้องกลัว
แต่มันอร่อยมากเลยเราไม่อยากขายของนะจ๊ะแต่เอซีเคซื้อได้ที่ไหนนะ
ใช่ ซื้อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
คำถามสุดท้าย
โอ้เหลือสุดท้ายบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยคุยกัน10 ชั่วโมงเนี่ยสุดท้ายมาตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายอย่างเนี้ยค่ะ
ปากสวยขนาดนี้ มีอะไรบอกหยุด เดี๋ยวฉันจะเสกมาว่า secret ที่ปากสวยคืออะไร ปิ้ง เอเราไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้
โอเค
นี่ค่ะ
ลิปสติกค่ะแม่ค่ะ
อะไรคะลูกขาเล่าสิชื่อว่า
ลิปสติก ชื่อว่าเฮอร์มี่
แต่ตอนนี้
แต่เขาอ่านว่าเฮอร์มี่โดนมาช่วยขายของหน่อยแม่จ๋าเดี๋ยวลูกจะสอนให้แม่นะแค่แม่หยดไปแค่เม็ดถั่วเขียวนะบนปลายนิ้วอะค่ะแม่ขาแล้วแม่ก็ทาตรงปากเลยแล้วสีจะเปลี่ยนเลยแม่อ๋อนี่เห็นไหมแก้มก็แดงขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมสุขภาพดีแม่เห็นไหมแม่เห็นไหม
โอเค เฮ้ยสุขภาพดีอ่ะ
โอ้เห็นไหมเนี่ยแม่เห็นไหมเนี่ยนี่ค่ะหยดสีขาวอ่ะ
นี่คือหยดสีขาวแต่พอทาปั๊บเป็นสีแดง
ใช่แม่ทาปากลูกยังได้เลยอ่ะ
ปรับตามอุณหภูมิของร่างกายเราไม่ขายของนะพูดนะ
ไม่ขายหรอก
ช่องทางการขาย
ช่องทางการขายอยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยว
แต่ก่อนจะปิดรายการนะชาวเน็ตเนี่ยอุ้ยชาวเน็ตนี่ยุ่งมาก
โอ้ย ถ้าไม่มีเขาเราก็ขายของไม่ได้
อีชาวเน็ตคืออีนี่ค่ะอีชาวเน็ตคืออีนี่ค่ะ ขอโพสท่า signature ของคุณเอศุภชัย
ต้องทำปากปลาทอง เนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปเห็นไหม วันก่อนไปถ่ายรูปกับพวกรัศมีแขพี่ลูกเกดเสียงอะไรดังปรากฏพี่เอ
สนับสนุนโดย A Secret ความลับผิวสว่างของพี่เอ ศุภชัย